นี่นะครับเพื่อน ไผ่ปักกิ่งไผ่จีนนะครับ ลำอ่อนๆนะเราก็จะชักยอดเขาก่อนเลยครับเนาะ เพื่อ เราจะชักยอดเขาก่อนนะครับ เพื่อจะให้เขาแตกกิ่งออกมานะเพื่อนเนาะเราจะได้ตอนง่ายๆนะครับ จะชักตรงไหนดีนะ สูงนี้นะเพื่อนนะ นี่ได้ไหม ว้าวโอ้โหแม่นมาก <laughs> ตกใจ เนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนนี่นะ พอชักยอดปั๊บเขาจะแตกกิ่งนะครับพอแตกกิ่งเดี๋ยวเรามาตอนมาแยกกันเนาะเพื่อนเนาะ นี่ครับการเตรียมขยายพันธุ์ไผ่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ดูซิ อันนี้ให้แกะไปนะครับ มาดูนะครับ อ่อนๆอย่างนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ ก็บอกพอชักยอดเนี่ย ถ้าจะทำกับข้าวพอทำได้นะบอกเดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอ้ยได้เพื่อนๆนี่ เห็นเขียวๆอย่างนี้ครับเพื่อน เนื้ออ่อนเลยครับต้มกระดูกหมูได้เลย สาธิตนะครับนี่เคี้ยวเราไม่คมเหมือนมีดทำกับข้าวนะ ดูสิครับ ความหยาบเป็นยังไง อ๋อไม่หยาบเลยนะครับ ทำกับข้าวได้เพื่อนๆนะ นี่นะครับเราขอไว้ต้นหนึ่งสำหรับ ทำกิ่งนะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวกิ่งนู้นเราจะมาตอนดูนะครับ ชึบ เตรียมต้นพันธุ์ ได้อาหารลำใหญ่ครับผมวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับในเรื่องของการเตรียมต้นพันธุ์ไผ่สำหรับการขยายพันธุ์นะครับเนาะวันนี้เตรียมไว้2ไผ่ก็คือไผ่ ปักกิ่งไผ่จีนนะครับแล้วก็ไผ่ซางหมุนนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไป ถ่ายรูปข้างหลังเดินตามพ่อไป